สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะพามารีวิวเมล็ดผักไทยนะคะที่เราฝากน้องที่สนิทกันนะคะ ซื้อมาให้นะคะจากเมืองไทย พอดีน้องขึ้นมาที่บาห์เรนนะคะ ก็เลยถือโอกาสนะคะ ฝากซื้อเมล็ดพันธุ์ขึ้นมาให้ด้วยเนาะก็เพิ่งไปเอามาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราได้เมล็ดพันธุ์อะไรมาบ้าง ตัวนี้นะคะก็เป็นมะระจีนนะคะมะระจีนก็จะเน้นเป็นแบบพันธุ์ลูกผสมนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะที่เรากลับเมืองไทยเราก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับมานะคะ ก็เป็นมะระจีนเหมือนกัน แต่ว่าเราซื้อมาประมาณสามห่อ พอเรามาปลูกที่บาห์เรน ปรากฏว่าไม่งอกเลยนะคะ อันนั้นมันเป็นแบบที่เขาขายตามตลาดเนาะที่มัดถุงขายนะคะ ไม่ได้เป็นแบบเป็นซองแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสภาพอากาศของบาห์เรนที่เขาไม่งอก หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเมล็ดพันธุ์ไม่มีคุณภาพนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นมะเขือเปราะพันธุ์ลูกผสมเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะมาลองปลูกดูเป็นครั้งแรกนะคะ ของหยาดทิพย์ เพราะว่าปกติเคยปลูกมะเขือเปราะแต่ยี่ห้ออื่นนะคะ ก็เลยมาศึกษาดูนะคะว่าสภาพอากาศแบบนี้เราอยากจะปลูกแบบที่มันเป็นพันธุ์ลูกผสมดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันจะทนต่อโรคด้วยนะคะ แล้วก็มันจะมีคุณภาพมากกว่า ก็เลยสั่งเป็นมะเขือเปราะแบบพันธุ์ลูกผสมของหยาดทิพย์มานะคะ อันนี้คือจะมาลองปลูกดูเฉยๆนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผักกาดขาวปลีนะคะ ผักกาดขาวปลีเราจะมาปลูกตอนช่วงเดือนกันยานะคะ กลางเดือนกันยาเราจะเริ่มลงเมล็ดแล้วนะคะ อันนี้ผักกาดขาวปลีก็เป็นพันธุ์ลูกผสมเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราจะเน้นเป็นพันธุ์ลูกผสมหมดนะคะ เพราะว่าพันธุ์ลูกผสมเนี่ยนะคะ มันจะทนต่อโรคแล้วก็มันจะทนต่อสภาพอากาศด้วย เพราะฉะนั้นนะคะก็จะเอามาลองปลูกดูเนาะ ก็ได้มาสองซองนะคะส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้สั่งมาเยอะหน่อยเนาะ เป็นกวางตุ้งนะคะ เอ๊ะ เออ สองห่อเนาะ อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องกงนะคะ เป็นกวางตุ้งดอกฮ่องกง เห็นมันแบบว่าไม่เคยปลูกนะ อันนี้จะปลูกเป็นครั้งแรกนะคะ เห็นแบบว่าเขาแบบต้นอวบนะคะ ลำต้นอวบ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินลำต้นมากกว่าใบนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ พันธุ์เขียวมันนะคะ จะมาลองปลูกดูเนาะ ปีนี้ ปกติไม่เคยปลูกพันธุ์นี้นะคะ ตัวนี้ก็คือ อ่า ตัวนี้นะคะก็คือถั่วลันเตาหวานนะคะ ถั่วลันเตาหวานได้มาสองห่อค่ะ จะมาลองปลูกดูนะคะ รอบที่แล้วซื้อเป็นถั่วลันเตา จำไม่ได้ว่าเป็นถั่วลันเตาอะไรนะคะ ก็ซื้อมาปลูก มัน มันไม่ติดลูกนะคะ ก็เลยจะมาลองปลูกอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตัวนี้เป็นถั่วลันเตาหวาน ถั่วลันเตาหวาน อ่า ยังไม่เคยปลูกนะคะ รอบที่แล้วเป็นถั่วลันเตาธรรมดา อันนี้เป็นถั่วลันเตาหวานก็จะลองปลูกดูเนาะ ครั้งแรกนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือมะเขือยาวลูกผสมนะคะ ตัวนี้ก็จะมาลองปลูกดู อันนี้ก็ยังไม่เคยปลูกนะคะ มะเขือยาวพันธุ์ลูกผสม เพราะว่ามะเขือยาวที่เราสั่งมารอบที่แล้ว แล้วก็มาปลูกที่บาห์เรนเนี่ย ไม่ค่อยติดลูกนะคะ ส่วนมากติดดอกแล้วก็ดอกร่วงนะคะ ก็เลยคิดว่าเราจะลองปลูกลูกผสมดูนะคะ เพราะว่าพันธุ์ลูกผสมเนี่ยมันจะเหมาะกับสภาพอากาศที่เราปลูกต่างแดนเนาะ อันนี้เอามาลองดูนะคะ อันนี้คือความคิดของเราเฉยๆนะ คนอื่นอาจจะปลูกได้งามนะคะ ถ้าปลูกในดิน แต่ปลูกในกระถางมันค่อนข้างปลูกยากมาก ตัวนี้นะคะก็คือคะน้าเห็ดหอม นี่ค่ะ คะน้าเห็ดหอมได้มาหนึ่ง สอง สามห่อนะคะ เดี๋ยวนะ อ่า คะน้าเห็ดหอมได้มาสามห่อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือคะน้าเห็ดหอม คะน้าเห็ดหอมก็ไม่เคยปลูกนะคะ ทุกอย่างที่สั่งมาวันนี้นะคะ ก็คือเอามาลองหมดเลย ยังไม่เคยปลูกเนาะ เคยปลูกอยู่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าอยู่บาห์เรนยังไม่เคยปลูกนะคะ ก็เลยจะเอามาลอง ส่วนมากเป็นคนที่ชอบดู YouTube อยู่แล้วนะคะ พอค้นไปค้นมาเจอ อ่า ตัวนั้นตัวนี้นะคะ ก็อยากจะลองปลูกดูเนาะ ก็เลยลองเอาผักพวกนี้นะคะ มาลองปลูกที่บาห์เรนดู ปกติเราก็ปลูกธรรมดา แต่ว่าปลูกที่เมืองไทยมันก็ไม่ยุ่งยากเนาะ ปลูก แต่มาปลูกที่นี่มันปลูกยากนิดนึงนะคะ ปลูกในกระถาง ถ้าเรามีพื้นที่หน่อยอ่ะ มันก็ปลูกง่าย ตัวนี้คือ คะน้าฮ่องกงค่ะ คะน้าฮ่องกงก็ไม่เคยปลูกนะคะ ไม่เคยปลูกกินนะคะ แต่ว่าเคยเพาะเมล็ดขาย แต่ยังไม่เคยปลูกกินนะ ยังไม่เคยกินนะคะ เห็นเขาบอกว่าอร่อยนะ แม่จะเช็คดู เขาบอกว่าคะน้าฮ่องกงเนี่ยอร่อยมากนะคะ ลำต้นจะอร่อยมาก ก็เลยอยากลองดูสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็ได้มาสี่ห่อเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นขึ้นช่าย ขึ้นช่ายของเรามีอยู่นะ สามห่อ แต่ว่าอยากสั่งมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เก็บเมล็ดพันธุ์ ส่วนมากปลูกแล้วก็ ถอนทิ้งนะคะ ไม่ค่อยได้เอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ ก็เลยสั่งมาเพิ่มอีกนะคะ แต่ว่าของเรามันมีอยู่แล้ว นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นยานะคะ ยาของเจ้าตัวเล็กเนาะ มหาหิง มหาหิงเนี่ยคือแม่เจี๊ยบเนี่ย จะสั่งมาเผื่อหลานด้วยนะคะ หลานก็คือลูกของพี่ชายที่ตอนนี้กำลังท้องอยู่ กำลังตั้งท้องอยู่นะคะ แล้วก็เผื่อว่าเดี๋ยวน้องคลอดก็จะเอามหาหิงนะคะ ให้ เอาไว้ใช้ เพราะว่ารอบที่แล้วคลอด คลอดก่อนแม่เจี๊ยบ คน คนแรกอ่ะ คลอดก่อนแม่เจี๊ยบ อยู่ประมาณสามเดือน แล้วแม่เจี๊ยบไปคลอด เสร็จแล้วก็มาตั้งท้องอีกเป็นคนที่สองนะคะ คนที่สองก็กำลัง หกเดือนนะคะ อยู่ในท้องหกเดือน รอบแรกอ่ะ คือน้องออกมาจะมีปัญหาเกี่ยวกับอาการท้องอืดนะคะ แต่ว่าลูกของแม่เจี๊ยบไม่ค่อยจะมีปัญหาเกี่ยวกับอาการท้องอืด เพราะว่าเรามีผักสวนครัวนะคะ กินแม่เจี๊ยบก็จะบด บดผักในสวนเนี่ยค่ะ เป็นพวกผักตำลึง เคล พวกคะน้า บดใส่ข้าวให้น้องกินนะคะ น้องก็จะ ถ่ายง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แล้วก็ ก็เลยจะซื้อมาฝากนะคะ ฝากหลานที่ใกล้จะคลอดแล้ว เขาจะได้เอาไว้ใช้ ในช่วงที่มีปัญหา ส่วนตัวนี้คือผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งได้มาสองห่อเนาะ แม่เจี๊ยบก็เอามาเทใส่ในนี้ค่ะ ผักบุ้งอันเก่ายังเหลืออยู่นะ แต่สั่งมาเผื่อนะคะ สั่งมาเพิ่มอีก สั่งมาเผื่อนะคะ เพราะว่า ปีนี้อ่ะ ไม่รู้จะได้กลับเมืองไทยไหม ไม่แน่ใจนะคะว่าเราจะได้กลับเมืองไทยหรือเปล่า ก็เลยเผื่อเอาไว้เลย เมล็ดพันธุ์ที่เรามีอยู่มันเหลือเยอะมากเลยนะคะ เมล็ดพันธุ์ยังไม่หมดนะ คือมีแทบทุกอย่าง แต่ว่าไม่จะว่ามันใกล้จะหมดอายุแล้ว เพราะว่า ทุกวันนี้เอามา เอามาเพาะแล้วก็มาปลูก มันไม่ค่อยจะ มันไม่ค่อยจะงอกนะคะ อัตราการงอกน้อยมาก ก็เลยคิดว่าเขา ใกล้จะหมดอายุ อาจจะยังไม่หมดอายุแต่ว่าเราเปิดแล้ว เราไม่ได้เก็บรักษาอย่างดีนะคะ มันก็เลยทำให้เสื่อมคุณภาพ ก็เลยแบบเอาไปปลูกนะคะ มันไม่ค่อยจะงอก วันนี้ก็มารีวิวนะคะ นี่ค่ะ มารีวิวของที่เราฝากน้องซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็มารีวิวของนะคะ